Come on, come on. Come on, เก้งแมว เก้งแมว come on มาเลย ขึ้นเรือ ขึ้นเรือไปเที่ยวเกาะกันจ้า ไปเที่ยวเกาะแล้วจ้า ออกไปกันเลย เราออกไปเที่ยวเกาะกันนะ โอ้ โอ้ น้ำสวยมาก ที่สุด สวยมาก โอ้โห อลังการงานสร้างเนาะ นี่มันคือธรรมชาติชัดๆเลย ธรรมชาติที่ไม่ได้มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น สวยมาก โอ้ แล้วแผ่นมาทางฝั่งนี้ โอ้ย ตาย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  สวยงามอะไรอย่างนี้ โอ้ my god Beautiful here. มันสวยมาก มันสวยมาก สวยที่สุด โอ้โห เป็นบุญตาของเราเหลือเกินที่ได้มาเห็นแบบ เนาะ อะไรแบบนี้เนาะ สวยไม่ไหว สวยไม่ไหวแล้ว สวยไม่ไหวแล้ว โอ้ ตาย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  สวยมาก ได้ค่ะ ค่ะ ขึ้นตรงนี้นะพี่เนาะ Okay, we can go.
ถึงแล้วมาหยา สวยมาก สวยที่สุด บรรยากาศดีจังเลย น้ำใส แต่เราลงเล่นไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าเขาจะต้องรักษาน้ำไว้ให้เผื่อจะมีน้องฉลามอะไรอย่างนี้เนาะสวยมาก สวยไม่ไหว ดูน้ำสิ สวยที่สุดเลยมาหยาเบย์นะจ๊ะ สวยมาก สวยมากๆเลย สวยมากเลย เกาะลิงจ้า ตรงนี้คือเกาะลิง แต่คือดูข้างล่างสิโอ้ที่แรก have sea urchin Oh so many can you see sea urchin หอยเม่น ปะการังต่างๆ นานา จริง แต่ไม้ ดูสิ มีแต่หอยเต็มไปหมด แล้วก็มีเพลียงทะเล แล้วก็มีหอยแมลงภู่ เต็มไปหมดเลย Paddleboard Kayak time เราจะไปไหนกันดีคะคุณ เราพายคายักมา ถึงอีกฝั่งหนึ่ง อีกไม่ใช่อีกฝั่งสิ อีก ฟากหนึ่งของเกาะแล้วเราอยู่ฝั่งโน้น เจอคุณ หอยอาซามิหนึ่งตัวคล้ายหอยอาซามิ หอยอีก ได้ แต่ค่อนข้างลึกมากเลยนะ หอยอาซามิหนึ่งตัว อู้จริงๆด้วยหอยอาซามิ น่าจะมีหอยอาซามินะนั่นไง ดูสิมีความแบบ ความ เขาจะเป็นหอยที่ไม่มี อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ฝาเนาะเออแปลกมากเลยอะ หอยอะ อุ้ยปลาหอยออกมาแล้วอุ้ยหอยจุ๊บมือด้วย ดูสิ หอยมันจุ๊บมืออะจักรเดียม <laughs> หอยมันจุ๊บมืออะดูสิ น่ารักมากเลยอะ โอ้ย น้อง หอยจุ๊บมือ ดูดูตรงนั้นมีแต่กองทัพปู ปูทั้งนั้นเลย เยอะมากเลย เป็นปูอะไรปูสแหมหรือปูอะไรไม่รู้อ่ะ มันเยอะมากเลยอ่ะดูสิ มันจะมีก้ามเล็กๆสีม่วงๆน่ารักมากเลย หอยอะไรอ่ะ นี่ดูสิมันเป็นหอยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ย มันเป็นหอยอะไรก็ไม่รู้นะดูสิ สวยมากเลยแล้วก็เยอะมากด้วย เห็นไหมคะ ว่ามีเยอะ เยอะมากเลยอ่ะ เต็มเลยอ่ะตรงเนี้ย ดูสิคะหอยเยอะมาก ว่าไงลูก ว่าไงล่ะลูก ฮะ ว่าไงลูกหาวเหรอ เออ ว่าไงล่ะลูก คนสวยชอบผู้หญิงใช่ไหม เออทำอะไรลูก ปลาเหรอปลาเหรอ ว่าไงล่ะลูกฮะ เนาะไม่เป็นไรเนาะ คืนนี้ คืนนี้เปลี่ยนแนว กินปลาเผา สุดยอดตัวเบ้อเริ่ม เทียบกับแขน นี่ปลาตัวใหญ่มาก ที่สุดดูมือ มือกับปลา ตัวละหนึ่งร้อยบาท บ้าไปแล้ว ถ้าไปกินร้านอาหารต้องมีประมาณสี่ห้าร้อยนะตัวเนี้ยค่ะ ต้องซื้อจากชาวประมงโดยตรงเลยนะ จะถูกกว่ามาก บาท แล้วดูเนื้อ โอ้โหคือสุดมาก เนื้อคล้ายๆปลาทูนะคะ แต่มีความแน่น เนื้อเป็นสีออกเข้มเนาะ ไม่ได้ขาวจั๊วอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วแบบดูเนื้อ เนื้อใหญ่มาก เนื้อเยอะมาก ขออนุญาตใช้มือเนาะ เพราะว่าเราอยู่โรงแรมเราไม่มีเครื่องทุ่นแรงใดๆทั้งสิ้นเนาะ อุปกรณ์ในการชำแหละปลาก็คือมือเท่านั้นนะจ๊ะ นี่ดูเนื้อก่อนดูเนื้อ โอ้ บ้าไปแล้วหนึ่งร้อยบาท นี่คือปลาหนึ่งร้อยบาท ได้เนื้อขนาดนี้ ดูนี่ก่อน โอ้โห บ้าไปแล้ว ดู ใหญ่มาก ที่เขาขายของกันเยอะๆนะคะ เขาจะมีแบบชาวประมงนะมาทำอาหารขายกันสดๆเลย คือดูดูเนื้อก่อน นี่คือเนื้อหนึ่งร้อยบาท บ้าไปแล้ว ตายแล้วน้ำใสมาก ใส่อะไรอย่างนี้ใส่ราวกระจก ชุบ ได้ละ เราก็หมุน นี่ ได้แล้ว เป็นหอยคล้ายๆหอยนางรมเนาะ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันดูเนาะว่าน้องจะอร่อยไหม